Toyota Fortuner Legender ครับพี่ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ สีดำ นะครับ ตัวนี้ออปชันครบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Around View นะครับ แล้วก็ Blind Spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนกันชนด้านหน้านะครับ จับความเร็วตามคันหน้าแบบเว้นระยะนะครับ แล้วก็ตัว แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะ คุ้มเลยพี่ ปี สองพันยี่สิบสาม รถบ้านออกห้างป้ายแดงมือเดียว ราคาเสนอขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ Legender ป้ายแดงอยู่ล้านเก้านะครับผม คันนี้ได้ชุดแต่งตัว Foresta ไปด้วยนะครับ ได้ทั้งคันเลยนะ Foresta นะครับ หน้าข้างหลังมีให้หมดนะ เดี๋ยวผม detail ให้ดู นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะ มันเป็น Duo ด้านในนะครับ แล้วด้านบนเป็นตัว Daytime นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด ไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โลโก้มีตัว เรดาร์ข้างใน นะ ชุดแต่งนะครับ Foresta ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะ Foresta นี่แต่งกันบันไดข้างเลยนะ แต่งกันบันไดข้างเลยนะ คือสวยจัดนะ มี signature เป็นของตัวเองนะครับ เบาะภายในเป็นดำแดง เบาะภายในเป็นดำแดง เบาะไฟฟ้าคู่ พรมหลังคาสีดำ นะครับ สวยกริบ นะครับ จอตัวใหม่อย่างใหญ่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็แอร์เป็นแบบว่า Dual Zone นะครับ มี Wireless Charge ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวขับ สี่ เนาะ ทู High โฟร์ High แล้วก็ โฟร์ Low นะครับ เกียร์ Paddle Shift มีให้นะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ล็อกความเร็วตามคันหน้า แจ้งเตือนการออกนอกเลน เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด กิโล ถ้าใครสนใจคันนี้นะ ผมให้ประกันเครื่องเกียร์เพิ่มพี่เป็น double เลย นะ เพิ่มพี่เป็น double เลย พี่โทรเข้ามาก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม รถเนี่ยอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ สีดำสวย ตอนนี้ผมถ่ายเที่ยงตรงเลยพี่ สีรถเนี่ยต้องบอกว่าเงาแวบ เงาแวบขับสี่ ดูชุดแต่ง Foresta เป็นไง สวยปิ๊งนะ ฝาท้ายตัวนี้เป็น kick sensor แล้วด้วยนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น sequential เหมือนกันนะตัวไฟเลี้ยว เนี่ยดูดิ โอ้โห รถเงามาก ป้ายแดงมือเดียวพี่ กุญแจครบสองดอก book service ทุกอย่างมีหมด นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบโทรเข้ามานะ ผมพาไปศูนย์ด้วยก็ได้ ผมพาไปดูประวัติ นะครับ แล้วก็ทุกอย่างพี่รถเราการันตีอยู่แล้วนะครับ ตรวจรถทุกคัน